เออ ออโต้ฮาเว่นไปสิ
หมาล่าเหรอไม่รู้ฮะ ฮัลโหล มีคนเอาแมปมาด้วยเหรอ
ใช่ใช่ให้เราอยู่บ้านเล็ก บ้านเล็กไม่มีโทเทม ไม่มีห้องวีด้วย มีเครื่องหนึ่งเครื่อง
แสดงว่าห้องวีอยู่บ้านใหญ่
อุ๊ยอุ๊ยตัวอะไรวะ ไอ้นั่น The Doctor
ด็อกเตอร์เหรอ
เหมือนจะนะเท่าที่มองเมื่อกี้นี่
ใจสั่นตุ๊บตับ
เออเขาไปไหนวะน่ะ
ไม่อยู่
เออนั่น The Doctor จริงด้วยไอ้เขามาหาผมแล้วแย่แล้ว
ใครคือลุงบิน ไม่มีรูน
สวย จะฉีกไปบ้านใหญ่นะครับมีใครอยู่บ้านใหญ่ไหมเฮ้ย
อยู่ปั๊มน้ำมันครับ
ชิบหายแล้วออกซ้ายแป๊บ
อุ้ย เสียงกรี๊ดนี่มันดังดีจริงๆเลย
เด้มาเด้
พี่ลุงบิน
มาเด้มาเด้เขาทิ้งเขาทิ้งเขาทิ้งเออยังไม่ทิ้งยังไม่ทิ้งยังตามมาอยู่ยังตามมาอยู่
ดูดิ สองเครื่องโอเค ไหนทดสอบสตรีเหล็ก ไม่มี หมอชุดแดงก็เนี่ย
ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว <laughs> เขาทิ้งผมไปแล้วทุกคน เฮ้ยมีคนโดนเจอว่ะ
เรามาสอนกับลุงบิว
เอ้า
อยู่รถพัง
ใช่เขามีแอดออนแดงจริงด้วยไอ้นั่นไหนไอ้นั่นอะมันไอ้ทำอะไรไม่รู้
แม่แม่แม่
โอ้ย มาจากไหนก่อนเราน่ะ กระทืบเครื่องผม
อยู่รถห้างกับลุงบิว สามเครื่องวะเอาวะซ่อมโคตรเร็ว
เขาอยู่กับผม เขาทิ้งผมอีกแล้ว เขาทิ้งผมเป็นรถแตก
เขาบอกรำคาญพี่สปาย
เขาอยู่กับผมบ้านเล็กก็กลับมาหาผมบ้านเล็กอีกแล้ว
เฮ้ยขอฮิตโทเก้นก่อน
เขาอยู่กับผมบ้านเล็ก
เอาห้าเครื่องห้าเครื่อง
เขายังให้ผมอยู่เขาทิ้งผมแล้ว อย่าไปทิ้งอย่าไปทิ้ง ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้วไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> เอาลุงบินว่าไง อ้าวลุงไปไหนอะลุง ลุงไม่ยอมปั่นไฟกับเราว่ะเศร้าว่ะ เอาว่าลุงเขาอยากจูกว่าก็วิ่งไปหาฆาตกรมา
ใครอยู่ตรงนี้
เฮ้ยตกใจพี่ไหม
อุ้ย ทำไมโดนด้วยอ่ะ
พี่โดนช็อตอยู่พี่โดนช็อตอยู่ ในตัวพี่มีกระแสไฟฟ้าสถิตอยู่ เขาไล่กันอยู่
เข้ามานี่ละลุงบิว
ไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นี่ เฮ้ยมีคนทำเครื่องระเบิด ไอ้ลุงบิน อุ้ยเห็น
อุ้ย จะโดนโซนปะเนี่ยสามเครื่อง เพื่อน ตรงนั้น ไปไหนละ
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วผมโดนแล้วผมโดนแล้ว เอาเด้ เอาเด้
เอาวะเขาจะเอาให้ได้วะ
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยเขาเจอหนู
เฮ้ยมันแก้ไม่ได้เนี่ย
โซนโซนโซนโดนโซนแล้ว
ไม่นะ เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน เรื่องเหรอ
ไง
ต้องเข้าคนละเครื่อง
อ๋อ
เฮ้ยเชี่ย
เออ
โอเคนะ เดี๋ยวเขากลับมาเขากลับมาเขากลับมา
กลับมา
อีกสองเครื่องไหนเขาอยู่ทางนู้นใช่ปะ
จะ
โอ้เดี๋ยวไปปั่นอีกเครื่องนึง
ไม่ พี่สปายสามเครื่องตรงนี้เลย
ไม่หมายถึงว่าก็เนี่ยเข้าดีละเครื่องเข้าดีละเครื่อง
อ๋อ
เขาแยกเครื่องกันเข้ามันจะได้ มีโอกาสเพิ่มขึ้น
เขา รูดเครื่องเหรอ
มาอีกแล้ว
กันวนก็วนไปไอ้
ลุงหลบไปไอ้ลุง เออเอาไป1,000เขาดิ้งนะเขาดิ้งนะเขาดิ้งนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขามีคนหนึ่งแยกไปปั่นเครื่องนู้นนะ นี่เขา
เขาโซนเครื่องนี้
ขออนุญาตไปปั่นดูแป๊บนึง
เออเออเออ ไอ้ลุงไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่แยกไปปั่นอีกเครื่องนึง
โอเค อุ้ย
เอาดิกูเพิ่มตัวเลือกเข้าไปเป็น3ตัวเดี๋ยวขยันทุบขยันทุบไป
วนไปเด้ โอ้ยไอ้เหี้ยลุง เออสวย จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว95 95
สวย
เจ็ด
สวย
สวยเด้
อุ้ยอุ้ยเขาชั้นตีใส่เลยจังหวะนี้ เอาไปไหนแล้ววะ เข้าไปประตู ประตูก็แตก เราก็ไปประตูปั๊มสิครับจังหวะนี้
เขาไปประตูปั๊มใช่ไหมอุ้ยอุ้ยเขาอยู่ประตูนี้
เขาอยู่ประตูรถแตก <laughs> พี่กำลังไปประตูปั๊ม ลุงใจเย็นนะลุง รอเพี้ยนก่อนลุง
เอ๊ะ ไม่นะอย่ามายุ่งกับหนู เปิดเท่าไหร่แล้ว
99แล้ว99แล้วเปิดเลยเปิดเลยลุงเปิดเลยลุงเปิดเปิดเปิด
อุ้ยเออ
ไปไปมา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 เดี๋ยวรับเดี๋ยวรับเดี๋ยวรับไปไปไป เออต้องงานต้องงาน
เอาอีกคนหนึ่งอะ
ไอ้คนที่มันจะออกยังไงวะเนี่ยเฮ้ยประตูดึงได้อยู่บ้าง
อีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย
เออออกแล้วเพื่อนออกแล้วเพื่อนออกแล้ว
เอาวะ
เอ้ย top form top form แบบนี้ top form ถ้าเป็นพี่บาสพี่บาสก็จะโวยวายว่าพี่บาสไม่ชอบ
ไม่
ด่านที่มันเป็นตึก เพราะมันจุกยาก
อุ้ย แค่โทเทมหนึ่งอัน
เดโมกอร์กอน
เออ
ตัวนี้มันออก
โอ้ยยังดี
ตลาดแล้วนะ สมาคมนี้เขาซื้อไว้ก่อนที่มันจะโดนเอาออกสินะ
เหมือนจะอยู่ชั้นสองหรือเปล่า
โอเคชั้นสอง ทำไมเขาทุบที่เดิมวะเขาปั๊มแต้มกันอีกแล้วปะเนี่ย โอ้ โอเคเขาไม่ได้ปั๊มแต้มแล้วล่ะ
โดนแล้วสินะ
อ้าวไอ้ <laughs> เพี้ยนเราขอโทษ ไม่มาแล้วเพื่อน
ระแวง อยากได้เมาส์ใหม่จังเลยแต่ว่า
<laughs> ตายเกมไปนะครับผม
ขึ้นมาชั้นสองนะครับ
มีมดอยู่ชั้นสองสองคน ชั้นล่างหนึ่งคน เข้าไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เหมือนเขาจะเจอผมเลยครับ
มีมดชั้นสองคนหนึ่งปล่อยมือจากเครื่องแล้ว
เขาวางหลุมหรือเปล่า เปิดตู้อะ
ใจเสียแรกมันคุ้มเพื่อน เออ <laughs> เสร็จสองเครื่องไปเลยเด้
เออ เขาวางหลุมไปแล้วล่ะ
เขาว่าว่ะเขาว่า
อุ้ยเทียบทุบเครื่องแรง
เอาว่ะ ทืบเครื่องแรงนั่นเหรอ โอ้ยแมวเพื่อนเข้ามาแล้ว
อุ้ยหลุมแม่งเลย
เป็นคนทางหลุมเขา
อุ้ยซะ ผมเองละ
ก็โดดใส่เขาแล้วนะ เอาไอ้ไม้นิ้วน้อย
โอ้ย
เอา
วางยา
เพื่อนโดนแล้วว่ะ ซีเด็ก
ซีเล็กคือหน้า
ซีเด็กโว้ย โดนสตันนั่นน่ะเขายืนนิ่งเลย
เอาตาดำมาเหรอ
ใช่ <laughs> ถ้าจู่ๆเขาวิ่งมาหาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ
เอาวะ อย่านะ
เอาตาเรามาสามตาแล้วเธอพี่บอก อุ้ย
อุ้ย
แต่แล้วเครื่องระเบิดด้วยว่ะเพราะว่า
เขากำลังเดินมาทางนี้
ใช่เขากำลังเดินไปทางนี้ เขาจะเจอเราอีก3 วิ ไปละ
รัก อุ้ยเพี้ยนเพี้ยน
เขาตามไปไหมวะ
เฮ้ยไม่โดน
เอาละในเวลาไปช่วยเพื่อนแล้ว
เอาไม้หายเอ๊ะ แม่งเอ๋ย อ้า สเปซบาร์
ทุบแป้นแล้วหนึ่ง
เอ้ย
คนก็ยืนจุดเสากันนะ
เหมือนเขากำลังจะเข้าหลุม เขายืนจุ่มอ่ะ ไม่เอา ออกไป
ทำไมก็ยืนจุดเสากันเออเขาวางหลุมเขาวางหลุมฉันเห็นว่าเขาวางหลุม
ยัง
อะไรไม่ไปใช่ไหม
เขาไปทางสองคน
โอเค หาทางลงก่อนเดี๋ยวลงไปช่วย <laughs> ทางลงอยู่ไหนวะ เออขึ้นมาแล้วชั้นสอง
ชั้นสองแล้ว
โอเคจะทางลงละ
สองคนวงแตกไหมนะ ยังไม่แตกวะ
ถ้าเอาตรงนี้จริงเหรอ
อย่างนี้ก็ได้
ซึ่งมันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เลยนะ ไม่
อุ้ยมาแล้ว
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เออละ
เสียพุ่ม เรียบร้อย
เออ ไปสิ
ไม้สเต็ปพุ่ม
เราได้ยิน
หายเจ็บแล้วหายเจ็บแล้ว ยังอยู่ยังอยู่ยังวนอยู่
เราลองดู ว่ายังคงตามหาว่ะ
อุ้ยอุ้ยสเต็ปพุ่มแล้ว เย็ดแก้
ก็เดินผ่านมุมไปแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เรียกเขาวางหลุมเขาวางหลุม
วางหลุมวาง
ได้เครื่องเดียวนะหนุ่ม แต่เครื่องอีกสองเครื่องมันไม่ปั่นไฟนะสิ
ไปเลยแล้วกัน อุ้ยเขากลับมา
หลังมีข้างหลังมีข้างหลัง
ไม่เป็นไรเรามีบอลลูทาม
วงกับวงเร็วเข้าก่อนที่โบโลไทม์จะหมด เอา โอ้หมดจังหวะชิบหายเลย
เดี๋ยว
อะไรมีทางหลัง
บอลโล่หมดเหรอ
ใช่ใช่มีทางหลังมีทางหลัง
เขาอยู่กับไม้ เขายังไม่ยอมกลับไป
เดี๋ยวมาโดนลุกเองนะไม่ได้มาหรอก ดีก็บอก
อุ้ยเหี้ยเอ้ย เขากระซวกหลังผมเหรอ
เอาไป
เขาไปวงแตกวงแตก
เอามาแขวนเอามาแขวน
ไหนล่ะ
มาป้าหนุ่มมาป้าหนุ่มเฮ้ยเขาไม่มาว่ะ
ไม่มา
ไม่มีบอลไทม์เราไม่อยากไปยกว่า
เขาอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่
เขาอยู่แถวนี้เขาขึ้นไปแล้ว
เขาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เขากำลังกลับลงมาเพื่อน
ใช่ใช่เขาเอากลับลงไป
ไป
ไม่ดึงผมวะ
เออเดี๋ยวลูกทำหนึ่งที่
จัดไปสวยๆ ข้างบนเหมือนเครื่องจะโดนปั่นหมดแล้วฮะ ก็ยังเหลือเครื่องนึง ปั่นไปไม่ได้ปั่นตรงนี้
ดูแลตัวเองเหรอ
อุ้ยเกือบกด skill check พลาด
เครื่องเดียว
ติดไปแล้วครับ ไปอยู่ชั้นหนึ่ง สวยเด้
ไปประตูไกล
เอาเพื่อนล่ม ฉันมองเขาอยู่แล้วเนี่ยเขากำลังเดินผ่านฉันแหละ
ใช่ เขากลับไป
ต้องไปช่วยเพื่อน
วางหลุม
ครับ
เขาไปหาเพื่อนอีกคนเอ้า ชิบหายละ
ไม่มีเพราะถามปะ
เขาเปิดประตูนี้เลย มี
ไปดึงเพื่อนได้ไหม
เดี๋ยวเขาเปิดประตู อีกคนนึงไปดึงแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
สวยสวย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เผื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันกับสองคนนั้น มันเฮ้ยโอเค
นั่นไง
โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย
สวย
ผมกำลังมุ่งตรงมาทางนี้ว่ะ
ไปวิ่งหาหลุมไปพี่สปายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เราจะห้าวหาญกันได้เลย
เผื่ออยากออกท่อ
เชี่ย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 
อะไรเนี่ย อย่าบอกว่า
ออกได้ดีก็ออกแล้วเราอ่ะ
อย่าบอกนะ โอ๊ย
โอ้ย เรามาห้าวหาญไงเราอ่ะ เกิดแบบกำหมัดแล้วนะ
พี่สปายแม่งเอ้ย อย่างเหี้ยเลย
อะไรครับเนี่ย